พบกับสถานการณ์โคเนื้อราคาโคเนื้อของประเทศไทยนะคะ มารายงานทั้งหมด 4 ภาค สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ สองหมอจ้อทุกเรื่อง Special เราพาไปพบกับสถานการณ์โคเนื้อ รวมถึงราคาโคเนื้อของประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีตัวแทนฝ่ายขายทั้งหมด 4 ท่านด้วยกันมารายงานทั้งหมด 4 ภาคนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างแล้ว เดี๋ยวพาไปพบกันที่ภาคแรกได้เลยค่ะ
ราคาโคเนื้อในภาคอีสานในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา โคที่น้ำหนัก 550-600 กิโลกรัม จะขายราคาอยู่ช่วงที่ 102 บาทถึง 105 บาทต่อกิโลกรัม และสถานการณ์ตอนนี้ของภาคอีสาน ราคาขายในประเทศดี และส่วนการขายต่างประเทศ เช่นเวียดนามยังน้อยเนื่องจากราคาในประเทศค่อนข้างทำได้สูงครับ
สำหรับราคาวัวทางภาคใต้นะครับ ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปนะครับ ราคาวัวน้ำหนักที่ 500 กิโลกรัมถึง 600 กิโลกรัมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 102 บาทถึง 103 บาทครับ อันนี้ก็ราคาปรับขึ้นมาบางส่วนนะครับ เนื่องจากวัวที่ส่วนใหญ่ภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นวัวขายในประเทศด้วย วัวขุนในประเทศลดลงด้วย แล้วก็ราคาในประเทศตอนนี้ก็ค่อนข้างดีด้วยครับ
ราคาโคเนื้อในภาคเหนือช่วง1เดือนที่ผ่านมา โคเนื้อน้ำหนัก 550-600 กิโลกรัม จะอยู่ในช่วงราคา 102-103 บาทต่อกิโลกรัม สถานการณ์โคในพื้นที่ภาคเหนือยังพบโรคลัมปี้สกินอยู่เรื่อยๆ ยังมีการส่งออกน้อยมาก
สำหรับราคาโคเนื้อในเขตภาคกลาง สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราคาโคเนื้อใน1เดือนที่ผ่านมา จะอยู่ที่ราคา 105 บาทถึง 108 บาทต่อ 1 กิโลกรัมครับโคซากหรือโคเข้าขุนอยู่ที่ 120 บาทถึง 150 บาทนะครับส่วนสถานการณ์โคเนื้อในปัจจุบันในเขตสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ตอนนี้ยังมีความต้องการอย่างมากในเขตพื้นที่นี้ ซึ่งในประเทศเนี่ยยังมีขายค่อนข้างไปได้เยอะ ส่วนต่างประเทศเช่นเวียดนามที่เวียดนามยังติดขัดเรื่องสถานการณ์โควิด ยังมีปัญหาเรื่องเวียดนามได้นำโคขุนเข้ามาขุนเยอะมากทำให้ นำเข้าจากประเทศไทยได้น้อยลง
ก็รู้สถานการณ์ทั้งหมด 4 ภาคไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นเฉพาะส่วนที่ทางทีมงานเข้าไปลงพื้นที่เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าในภาพรวมจริงๆ ใครเจอแบบไหนมาฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง เพื่อที่จะได้แชร์กันในส่วนของผู้เลี้ยงโคเนื้อนะคะ ช่วงคุณหมอขอมาแชร์ วันนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์มาแนะนำกับทุกท่านนะคะ ก็คือตัวโคฟิน ซึ่งช่วยในการปรับปรุงคุณภาพซากโดยไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันได้ที่ฝั่งนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายถ้าใครอยากให้มีการอัปเดตเนื้อหาดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับทาง YouTube ของทาง VPG Channel แล้วก็ในส่วนของทาง Facebook ASP Ruminant ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอปูเป้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ